เรื่องราวต่อไปนี้เคยเกิดขึ้นในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ซึ่งหมู่บ้านดังกล่าวก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ความเจริญยังเข้าไม่ถึง และมีอยู่คืนหนึ่ง ได้มีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่าทิดเอ๋อ ซึ่งทิดเอ๋อที่ว่านี้จัดว่าเป็นไอ้ขี้เหล้าประจำหมู่บ้าน พอพระอาทิตย์ตกดิน ทิดเอ๋อก็มักจะเดินออกไปหาของป่าเพื่อนำมาขายซื้อเหล้ากินไปวันๆ แต่แล้วนาทีนั่นเอง ทิดเอ๋อก็ได้เหลือบสายตามองไปเห็นแสงไฟประหลาด ลอยละลิ่วอยู่ทางฟากหนึ่งของป่า ซึ่งห่างจากจุดที่เขายืนประมาณ20 เมตรเห็นจะได้ เฮ้ย นั่นมันแสงอะไรวะ เกิดมาไม่เคยเห็น ทิดเอ๋อบ่นพึมพำ ระหว่างนั้นก็ยืนนิ่งคิดพิจารณา ในใจลึกๆก็สันนิษฐาน คงจะเป็นแสงของผีพงไพรในดงป่าไม้ทึบแห่งนี้ก็ได้ แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าตนเองต้องเดินตามดวงไฟปริศนานั้นไป เพื่อว่าดวงไฟประหลาดนั้นจะให้โชค หรือพาไปเจอสมบัติกลางป่าใหญ่ก็เป็นได้ ว่าแล้วทิดเอ๋อก็เร่งฝีเท้าเดินตามแสงไฟ พูดยังไม่ทันขาดคำ จู่ๆแสงไฟปริศนาก็ได้ลอยหายไปเสียดื้อๆราวกับว่ามันเป็นแผนเพื่อหลอกล่อให้เขาต้องมาหลงอยู่ในป่าแห่งนี้ และทันใดนั้นเอง เริ่มปรากฏเสียงหัวเราะของผู้หญิง มันดังแว่วออกมาจากป่ามืดข้างๆ ทิดเอ๋อเริ่มรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ก่อนที่จะตัดสินใจวิ่งหนีกลับไปยังเส้นทางเดิมที่เคยเดินผ่านมา แต่เมื่อเขาได้หันกลับไปมองด้านหลัง ปรากฏว่าเขาก็ได้มองเห็นแสงไฟปริศนา มันกำลังลอยเคลื่อนตามหลังของเขามาติดๆ หลังจากคืนนั้นผ่านไป ก็ได้มีชาวบ้านออกไปเก็บของป่า แล้วก็เจอร่างของทิดเอ๋อได้กลายเป็นศพอย่างที่เห็น เมื่อชาวบ้านทุกคนเห็นศพของทิดเอ๋อแล้ว หลายคนก็ต่างลือกันไปต่างๆนานา บ้างก็ว่าทิดเอ๋อถูกช้างป่าทำร้าย บ้างก็คิดว่าทิดเอ๋อถูกเสือเล่นงาน
ไม่จริงทั้งนั้น ทิดเอ๋อไม่ได้ถูกเสือเล่นงานแน่ๆ
นายอ่ำก็เป็นหนึ่งในลูกบ้านที่มาร่วมหาสาเหตุการตายของทิดเอ๋อ ซึ่งนายอ่ำคนนี้เอง อดีตเมื่อนานมาแล้ว เขาเคยเป็นทหารผ่านศึกมาก่อน และปัจจุบันได้ผันตัวมาเป็นพรานป่ารับจ้าง
แน่ใจเหรอว่าทิดเอ๋อไม่ได้ถูกเสือฆ่าตายนะ เสือมันต้องกินเนื้อ หาใช่ว่าจะดูดกินแค่เลือด
สภาพศพของทิดเอ๋อ มีแค่บาดแผลที่ตรงบริเวณลำคอ เหมือนถูกกัดดูดเลือดจากบาดแผล จึงสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนคาดไม่ถึง
หากไม่ใช่เสือ แล้วพรานคิดว่ามันเป็นตัวอะไรกันล่ะ ข้าก็ไม่รู้
และในช่วงบ่ายของวัน ชาวบ้านก็ต้องนิมนต์พระมาทำพิธีเผาศพของทิดเอ๋ออยู่ที่ป่าช้าหลังหมู่บ้าน จะว่าไปแล้ว การตายของทิดเอ๋อมันยิ่งทำให้นายอ่ำเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าฆาตกร มันคือกระสือผีสองหัวอย่างแน่นอน จะว่าไปแล้วนายอ่ำก็เคยเผชิญหน้ากับกระสือผีสองหัวด้วยเช่นกัน ตอนสมัยที่เขาเคยไปนั่งขัดห้างล่าสัตว์เมื่อหลายปีก่อน แต่โชคดีที่กระสือผีมันไม่เห็นเขาอยู่ในสายตา จึงทำให้การนั่งห้างของเขาในคืนนั้นผ่านลุล่วงปลอดภัยมาได้ด้วยดี แต่ถ้าว่าในตอนนี้เหมือนว่าถิ่นป่าที่มันเคยอยู่อาศัยจะขาดแคลนอาหารเสียแล้ว จึงทำให้มันเข้ามาใกล้เขตหมู่บ้าน และการตายของทิดเอ๋อก็ใช่ว่าจะเป็นศพสุดท้ายของเรื่องนี้ ในคืนนี้เอง หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินไปได้ไม่นาน บริเวณบ้านของลุงหมาย จู่ๆก็ได้ปรากฏมีแสงไฟประหลาดวูบใหญ่ ลอยโผล่เข้าไปในลังไก่หลังบ้านของลุงหมาย ไม่นานก็เริ่มได้ยินเสียงไก่ร้องดังกังวาน ราวกับว่าพวกมันกำลังแตกตื่นต่อสิ่งใดไม่ทราบแน่ และเป็นช่วงเวลาเดียวกัน เมื่อลุงหมายได้ยินเสียงร้องของไก่ดังโหยหวน ลุงหมายจึงรีบถือไฟฉาย ตัดสินใจเดินตรงไปสำรวจ แสงไฟฉายในมือก็ยังบังเอิญสาดส่องเข้าไปกระทบกับใบหน้าของหญิงชราสองคน และยังมองเห็นมีลำไส้ระโยงระยางน่ากลัว จึงเป็นเหตุให้ลุงหมายยืนตกใจทำอะไรไม่ถูก เมื่อกระสือผีต่างรับรู้ว่ามีคนเห็นมันเข้าแล้ว มันก็รีบบินโฉบเข้ามาทำร้ายลุงหมายทันทียังไม่ให้ตั้งตัว กระสือผีได้ฝังเขี้ยวกัดเข้าไปที่ลำคอของลุงหมาย ก่อนที่จะดูดดื่มรสชาติของโลหิตอย่างสำราญ รุ่งเช้ามาถึง ชาวบ้านเดินมาเห็นลุงหมายได้กลายเป็นศพตัวแข็งไปเสียแล้ว พร้อมกับไก่ในเล้าก็ล้มตายไปด้วยเช่นกัน เหตุการณ์ครั้งนี้ยิ่งสร้างความหวาดหวั่นต่อผู้คนเป็นอย่างมาก
โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ววะเนี่ย เมื่อวานก็ทิดเอ๋อ พอมาวันนี้ก็เจอศพของลุงหมาย แล้ววันพรุ่งนี้ล่ะ ใครจะเป็นศพต่อไป
เสียงชาวบ้านคนหนึ่งพูดด้วยอารมณ์หวาดหวั่น
ต้องเป็นกระสือผีสองหัวแน่ๆ ที่มันเป็นคนฆ่าทิดเอ๋อกับลุงหมาย
นายอ่ำว่าจะไม่พูดแล้ว แต่ก็ต้องพูดขึ้นมาให้ทุกคนฟัง
เอ หมู่บ้านเรามันมีผีกระสือด้วยเหรอ หมู่บ้านเรามันไม่มีหรอก มันมาจากถิ่นอื่นต่างหาก และไอ้กระสือผีตัวนี้ มันก็ไม่ธรรมดาเสียด้วย เพราะมันมีสองหัว ข้าเคยเจอมันมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน
ดูท่าทางเหมือนชาวบ้านหลายคนจะไม่เชื่อที่นายอ่ำพูด แต่ถึงยังไงนายอ่ำก็ยังยืนยันต้องเป็นฝีมือของกระสือผีอย่างแน่นอน
คืนนี้ห้ามให้ทุกคนออกจากบ้านเป็นเด็ดขาด แม้จะได้ยินเสียงอะไรก็ตาม ห้ามเปิดประตูออกมาดู
นายอ่ำได้ตัดสินใจอาสาแทนชาวบ้านทุกคนที่จะล่ากระสือผีสองหัวในคืนนี้ด้วยตัวของเขาเอง เมื่อยามวิกาลมาถึง นายอ่ำก็ได้ใช้ไก่ตัวหนึ่งเป็นเหยื่อล่อ หวังว่าคืนนี้มันจะโผล่หัวออกมาตามคำขอ และแล้ว ทันใดนั่นเอง ก็เริ่มเห็นมีแสงไฟประหลาด กำลังเคลื่อนออกมาจากป่ามืด และกำลังลอยมุ่งหน้าไปหาไก่ตัวดังกล่าว กระสือผีสองหัว เมื่อได้จังหวะ มันก็ลอยโฉบกระชากไก่ตัวนั้นสูบเลือดกินในเวลาอันรวดเร็ว ครั้นเมื่อยามมันเผลอ นายอ่ำก็รีบยิงปืนเข้าไปหามันทันที กระสุนปืนยิงเข้าถูกศีรษะหนึ่งของมันจนสิ้นชีพ แต่ทว่ามันยังไม่สิ้นฤทธิ์ ก่อนจะรีบลอยหนีเข้าไปในป่ามืดข้างๆ นายอ่ำรีบวิ่งตามมันไปทันที เห็นแสงไฟวับวับลอยเคลื่อนอยู่ด้านหน้า และไม่นาน มันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย นายอ่ำไม่กล้าที่จะประมาท ทันใดนั้น กระสือผีได้จู่โจมเข้ามาจากด้านหลังของเขา นายอ่ำพลาดท่าและถูกมันเล่นงานจนบาดเจ็บหนักอยู่พอสมควร กระสือผีพยายามจะสูบเลือดของเขา นายอ่ำเร่งยื่นมือเข้าไปหยิบไม้แหลมที่พื้นแล้วนำมาแทงเข้าที่ใบหน้าของมันอย่างเต็มแรง จนทะลุไปด้านหลัง เป็นเหตุทำให้กระสือผีได้ตายคาที่ หลังจากนั้น นายอ่ำก็ได้นำกระสือผีกลับเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของชาวบ้านทุกคนว่านี่แหละคือฆาตกรที่ฆ่าทิดเอ๋อและลุงหมายเมื่อคืนก่อน หลังจากนั้นชาวบ้านก็ได้ทำการเผากระสือผีหวังว่าผีร้ายจะไม่กลับมาฆ่าชีวิตของคนในหมู่บ้านอีกแล้ว ส่วนนายอ่ำก็ได้รับความดีความชอบไปแบบเต็มๆหลังจากนั้นมา ก็ไม่มีใครต้องเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติอีกเลยนับแต่นั้น